วิธีการสั่งจิตให้แฟนเก่ากลับมาหาคุณแบบเร็วที่สุดกฎการตั้งค่าความคิดของแฟนเก่าครับทำไมต้องตั้งค่าความคิดของแฟนเก่าวันนี้แฟนเก่ามันคิดว่าคุณน่ะไร้ค่า แฟนเก่ามันคิดว่าคุณน่ะ toxic คุณต้องเปลี่ยนจากการเป็นจุดเจ็บในใจเนี่ย เป็นความสุขสำหรับเขาครับคุณต้องรู้จักตั้งค่าความคิดของคนแล้วคุณจะได้ทุกอย่างครับ สิ่งที่จะทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นจงโพสต์ภาพในการที่คุณอยู่กับกลุ่มเพื่อนแบบใหม่ๆ ที่เขาไม่เคยเห็น สิ่งนี้จะทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตของคุณกลับมาน่าสนใจอย่างเร็วที่สุดโพสต์ภาพการพัฒนาชีวิตครับไม่ว่าคุณจะได้รับหนังสือเล่มใหม่มานะครับก็โพสต์ลงไปครับว่าคุณกำลังพัฒนาชีวิตนะการที่แฟนเก่ามันไม่ทักกลับมามันไม่ปลดบล็อกมันทุกสิ่งทุกอย่างที่มันพูดออกมาเป็นลบๆเพราะมันยังจดจำภาพคุณแบบเดิมๆการตั้งค่าใหม่คือการปรับเปลี่ยนที่ position ของคุณใหม่ปรับเปลี่ยนตำแหน่งของคุณใหม่ครับปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของคุณใหม่ทั้งหมดเลยในตอนนี้คุณต้องรื้อชีวิตของคุณใหม่ครับ แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์แบบใหม่ครับ หลายคนติดอยู่ตรงนี้เอ้ยเขาไม่เห็นค่ะเขาบล็อกไปแล้วนู่นนี่นั่นต่างๆ คุณทำคุณทำต้นเหตุให้มันเกิดก่อนครับ ผลลัพธ์มันตามมาทีหลังครับโชว์ชีวิตที่มีความก้าวหน้าครับ คุณได้เลื่อนขั้นไหม เลื่อนยศไหมเลื่อนตำแหน่งไหมชีวิตของคุณก้าวหน้ายังไงบ้างอะนั่นคือสิ่งที่คุณต้องโชว์ลงไปครับเมื่อคุณหยุดตามอีกฝ่ายอีกฝ่ายมันจะหันมา แต่เมื่อคุณไล่ล่าอีกฝ่ายมันจะวิ่งหนีกลับมาปลดบล็อกครับ